งานธงฟ้านะ แล่นสกัดประจำ จะได้หารถให้เขาเลย หารถเปลี่ยนวันที่ 23 อัน
ไปพิษโลกงานเต๋อ
งานธงฟ้าครับ
ธงฟ้า
แบบเดียวก็คือเขามาอยู่นคร งานอยู่สารกลาง สารกลางที่ผมกับแล่น
แต่หลายเลยลูกค้าเนาะ ขาประจำเนาะ
ครับ ขาประจำมันอยู่ที่เขาเจ้ามาได้ เขาเจ้าต้องการ เขาซี้มาเลยนะ เอาคันหนึ่งคันหนึ่งนะ ผมก็พาไป ผมไปนั่งท่า ผมจมเลย เขาไปนั่งกินนั่งหยัง เมื่อนั้น 6 ทุ่ม เจ้ายังบ่มา ผมก็ถ่าอยู่
ต้องสิได้บริการประทับใจ ใครๆ ก็ติดใจเนาะ
ผมเห็นนั่น เอารถตาน้อยนี่แหละ เราไม่ค่อยบ่น
เออ
เขาเจ้าไปนั่งกิน
ผมบ่นไม่เป็นครับ เออ คนกินเบียร์เนาะ
เออ อยากไปไสเขาเจ้าก็บอกหม่องเลยนะ เขาเจ้าก็ไป พาเขาเจ้าไปเลย นอนถ่าเลยรถ
เขาก็ให้เขาเต็มที่
อยากกินอะไรสั่งกินเลยนะ กินแล้วไปพักผ่อนได้ เป็นไงครับ ถ้ำนี่อับบ่ บ่อับเลย
บ่ บ่ เล่น
เย็นสบาย เย็นสบาย
เย็นสบาย บ่อับ
เย็นโล่งดี เย็นโล่งสบายดี เออ
นี่ยังบ่ได้ นี่ยามฝนนี่มันสิเย็นกว่านี้ครับ แบบหนาวเลยแหละ
เออ ไอ้น้ำคือสิซึมตลอด
แม่นครับ แบบนี้แหละ
เย็นเย็น
แบบนี้แหละ ลมมันเข้ามา
ไม่อับไม่เหม็น
เย็น
เออ เนาะ ลมมาเนาะ เห็นไหม ไม่เหนื่อยเลย
อันนี้เขาเจ้าติดไฟหลาย
เขาติดไฟ
ค่ะ
มันมืดได้แต่มันติดไฟ
ค่ะ หนูไปถ้ำกองนั้นเขาติดไฟนิดเดียว
อ๋อ ถ้ำฝุ่น
ถ้ำกองหลอค่ะ แถวภูผาม่านน่ะ
อ๋อ
แต่สลิงนั้นสูงกว่านี้ อันนี้มันเตี้ย
เตี้ย
ค่ะ บ่เฮาเพิ่นนั้นผู้เดียว หมู่ทาเนาะ แม่น มีเฮาผู้เดียวหั่นนะ
แต่เล่นมันเป็น โอเคอยู่ อันนี้เล่นคนเดียวมันก็
ถ้า เออ หมู่กินข้าวทาไม่แต่อันนี้
อันนี้คุ้มนี่ครับ 200,000
มันครึ่งชั่วโมง
จะเล่นเลย ผมมาก็เล่นสองเทื่อ
บ่แม่น ข้อยเล่นผู้เดียวไง บ่อยากให้หมู่ทา
คือว่าเล่นหลายๆ
จอบ คนแบบนี้ บัดนี้จอบเฮาผู้เดียวมันก็บ่แม่นแหละ
เล่นหลายๆ คนมันหรือว่าหมู่กินข้าวหมู่หยังเขาไป
ทาเฮาแล้วเฮาไปเล่น
ข้าว เออ เอาเป็นแบบนั้นเนาะ
วังเวียงหั้นเขาเจ้ากินข้าวทา
เออ
หนูก็เลยไป ตอนเฮามา มาทางนี้
ได้ทางนี้ ข้างหลังนี่
โอ้ แม่นเหรอ ก็ว่าอยู่
เราเลี้ยวทางโน้น นี่จะมาทางนี้
อันนี้ทางออก
ที่ไปทางโน้น
มีหม่องลงขี่เรือนี่ครับ
เฮาลงทางเหรอ
บ่ ทางออกของนี้ แต่ว่าอันนี้ลงไปขี่เรือ
อ๋อ ที่เขาเจ้าเว้าเมื่อกี้นี้น่ะ
แม่นครับ พายเข้าไปใน
นั่นไง
เข้าไปในครับ พายตามน้ำเข้าไป
โอ้ โอ้
ประมาณครึ่งชั่วโมง โอ้ เห็นเพิ่นเว้าเมื่อกี้นี่
แม่นครับ
เออ เออ เออ
นั่งได้สามคนเรือ เขาเจ้าลงแล้วบ่ จุเอา อันนี้ไทแขก ไปได้ไปถ่ายกับมึง
เวลาเขาออกจากถ้ำเขาออกทางนี้แม่นบ่
ทางนี้ครับ ลง